นี่คือห้องครัวก่อนที่จะทำการติดตั้ง backsplash นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การเปลี่ยนผนังธรรมดาในห้องครัวนะคะ ให้เป็นผนังที่สวยงามและก็สว่าง แบบนี้นะคะในงบ อันนี้ก็จะเป็นไทล์นะคะ หรือว่าเป็นกระเบื้อง ที่เราจะเอาไปติดในห้องครัวนะคะ มันก็มีหลากหลายราคานะ นี่นะคะ อ๋ออันนี้ 23 ดอลลาร์กว่าเลยต่อหนึ่งแผ่นนะเนาะหนึ่งแผ่นใหญ่นะคะ มีหลากหลายราคานะคะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราก็เลือกเอาไปติดที่บ้านนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนไปเนาะ หลากหลายราคานะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ มีหลากหลายที่จะเอาไปติดที่ผนังห้องครัวนะคะ เนี่ยนะคะ ที่ Home Depot หรือว่าที่ Lowe's นะคะ เขาก็จะมีเราก็เลือกเอาว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การเปลี่ยนผนังธรรมดาในห้องครัวนะคะ ให้เป็นผนังที่สวยงามและก็สว่าง แบบนี้นะคะในงบราคา 700 ดอลลาร์นะคะ ช่างทำงานเนี้ยบดีมากค่ะ สวยงามดูสว่างขึ้นนะคะ นี่ทุกๆคน นี่นะคะ ห้องครัวเหมือนใหม่เลย ถูกใจมากค่ะ
Sweetie said, Phil said they're not gonna be here till 11:30.
Oh, it's okay.
I said, no problem.
No problem. We can wait.
Oh, they really cleaned up the floor. That's good.
Yeah, that's great. And you say hello to my friend,
Hello?
subscriber.
Hello?
I didn't see you. <laughs> Go, lookมา
Hello?
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะมาดูงานที่บ้านนะคะ ช่างจะมาทำงานเนี่ยค่ะ จะมาทำงานต่อจากเมื่อวานนะคะ คือเมื่อวานนี้ช่างมาประมาณสัก9 โมงเช้าใช่ไหมคะ แล้วเสร็จงานประมาณบ่ายสองนิดๆ แล้วก็วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์จะมาทำงานต่อประมาณ 11 โมงครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังนี้ปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบฝาผนังที่เขาทาสีใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เปลี่ยนนะคะ เป็นกระเบื้องเป็นไทล์แบบลายนี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยมันมีหลากหลายลายนะคะ ทุกๆคนก็ไปเลือกซื้อได้ที่ Home Depot หรือว่า Lowe's เนาะ วันนี้นุ้ยก็จะมาดูงานเสร็จแล้วเนี่ยช่างทำงานเสร็จวันนี้ก็ เรียบร้อยนะคะ ค่าแรงเนี่ยจ่ายไปเมื่อวานนะคะ 400 ดอลลาร์ เฉพาะค่าแรงนะ 400 ดอลลาร์นะคะ ก็เป็นเงินไทยเท่าไหร่อ่ะ4คูณ3 400คูณ32 บาทอ่ะ เสร็จแล้วพวกอุปกรณ์นะคะ พวก supply นุ้ยกับสามีก็ไปซื้อที่ Home Depot นะคะ ก็ซื้อตัวกระเบื้องตัว tile ตัวปูนนะคะ แล้วก็อย่างอื่น ประมาณ 300 กว่านะคะ 300 กว่าดอลลาร์ก็ตีไป 400 เนาะ รวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ย ค่าแรงค่าอุปกรณ์ supply ต่างๆ ก็ประมาณสัก 800 ดอลลาร์สำหรับการเปลี่ยนผนังธรรมดานะคะ ให้เป็นแบบกระเบื้องสวยๆ แบบนี้นะคะ ประมาณ 800 ดอลลาร์นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่า แล้วก็ออกมาสวยงามนะคะ อันนี้คือมันยังไม่เสร็จงานเนาะ เดี๋ยวรอให้เขาทำเสร็จแล้วก็ติดแผ่นครอบปลั๊กไฟด้วยนะคะ เขาเอาออกก็เดี๋ยวต้องติดคืนติดกลับคืนนะคะ นี่ ด้านหลังก็ดูสว่างขึ้น เพราะว่า ceiling สีภายในบ้านจะเป็นสีขาว สีขาวนะคะ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยถ้ามันเป็นสีเหลืองก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนุ้ยให้ดูสีเหลืองเนี่ยค่ะ สีเหลืองเหลืองนี่นะคะเจ้าของเก่าเขาทาเป็นสีเหลืองไว้นะคะ ประมาณนี้ในห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็ขนาดพอดีนะคะ ไม่เล็ก ไม่ใหญ่ ที่แน่ๆก็คือใหญ่กว่าบ้านเดิม <laughs> เดี๋ยวนุ้ยให้ดูผนังอีกฝั่งนึงนะคะ ที่เป็นติดกับซิงค์นะคะ ให้ดูแป๊บหนึ่ง
To ask Phil or his wife Jamie, because she used to do measuring, or still does.
อ่า ฮะ อ่าฮะ
Like, if we had had the whole floor done,
อือฮึ
how much more would that cost?
Okay.
I'm just interested to find out.
Oh, good. Yeah, good. Good to know too. Maybe in future if I want the Powerball. <laughs> อันนี้นะคะ เป็นอีกฝั่งหนึ่งในส่วนของซิงค์นะคะ อันนี้คือเป็นซิงค์นี่นะคะ เขาก็ติดฝั่งนี้ด้วยนะ นอกเหนือจากฝั่งที่มันเป็นแบบ ที่เป็นเตาอะนะคะ เตาทำกับข้าวเนาะ แล้วก็ข้างบนเป็นไมโครเวฟนะคะ เขาก็ติดแบบนี้ แล้วก็ด้านบนนุ้ยให้ดูด้านบน ด้านบนจะเห็นได้ว่ามันเป็นแบบเพดานสีขาวนะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้ห้องครัวเนี่ยดูสว่างขึ้นเนาะนะคะ วันนี้ช่างทาสีเนี่ยเขาก็ จะมา ทำงานน่าจะช่วงบ่ายๆนะ นี่นะคะ เขาก็เคลียร์พื้นที่ไว้เพื่อที่เขาจะทาแบบ เก็บงานที่เหลือนะคะทาฝาผนัง สามีนุ้ยเดินตรวจตาบ้าน นะคะ What you looking for, honey? You gonna clean again?
Clean some dust.
Good. <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอนที่ช่างเขามาทำงานแล้วก็เก็บงานอีกทีนึงนะคะสำหรับ ผนังห้องครัว ค่ะ นี่ก็คือผลงานที่ช่างทำไว้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ผนังใหม่ในห้องครัวนะคะ เปลี่ยนจากฝาผนังที่เป็นแบบทาสีเรียบๆนะคะ ธรรมดาให้เป็น แบบนี้ นะคะ ดูสว่าง ขึ้นนะคะ เพราะว่า ไอตัว ที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ฝ้าเพดานสีขาวแล้วก็ ผนังห้องครัวเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ มันทำให้ดูห้องครัวสว่างขึ้น เพราะไอ้ตัวที่มันเป็นแบบ เนี่ยค่ะ เป็นเชลฟ์ตู้ เก็บของเนี่ยมันเป็นไม้ สีเข้ม พอเปิดไฟนะคะ มันก็ดูสว่างขึ้นนะคะ ช่างเขาก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเรียบร้อยกลับบ้านแล้วนะคะ ช่างกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวนุ้ยให้ดู โซนที่มันเป็น เครื่องล้างจานนะคะ แล้วก็เป็นเชลฟ์ตรงนี้ อันนี้ก็ทำ เพิ่มนิดหน่อยนะคะ ช่างบอกว่าห้ามจับห้ามสัมผัสนะคะ 72 ชั่วโมง เพราะว่ามัน เป็นตัวที่เป็นตัวเชื่อมข้างในเนี่ย นะคะ ระหว่างบล็อกนะคะ เขาซีลตัวปูนสีดำเข้าไปนะคะ ก็ห้ามจับ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วทุกๆคนนี้ดูบ้านเสร็จเป็นอย่างๆนะคะ ก็เหลือทาสีนะคะ ที่กำลังจะเสร็จตามมาภายในอาทิตย์หน้านะคะ คาดว่าภายในอาทิตย์หน้าก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนุ้ยมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะว่า อีกสัก 2-3 วัน นะคะว่า บ้าน จะ อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ้ยมาอัปเดตให้ฟัง ลาไปด้วยผนังในห้องครัวนะคะ สวยๆนะคะ ในงบ ค่าแรงค่าของประมาณ 700 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ คุ้มค่าค่ะ สวยงาม เอาไว้เจอกับนุ้ยใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ